สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะ วันนี้เปิ้ลมากับเค้กนะคะที่ทำในเครื่องทำขนมปังนะคะ เป็นเค้กกล้วยหอมนะคะ วิธีทำไม่ยากเลยนะคะ ก่อนจะไปชมวิธีทำอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากบดกล้วยนะคะ กล้วยเนี่ยใช้สองลูกนะคะ หรือจะชั่งให้ได้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้ากรัมก็ได้นะคะ ปลอกเปลือกก่อนแล้วค่อยชั่งนะคะ บี้กล้วยค่ะให้ละเอียด บีบมะนาวลงไปเล็กน้อยนะคะ กล้วยจะได้ไม่ค่อยดำ เมื่อบี้กล้วยละเอียดดีแล้วนะคะ ใส่โยเกิร์ตลงในกล้วยค่ะ คนให้เข้ากัน เมื่อคนเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ พักเอาไว้ค่ะ ในส่วนของของแห้งนะคะ แป้งเค้กหรือแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ เบกกิ้งโซดาค่ะ ผงฟูค่ะ คนให้กระจายตัวดีค่ะ ในชามนะคะ ไข่ไก่สองฟองค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ตีแค่พอน้ำตาลทรายละลายนะคะ ไม่ต้องตีให้ขึ้นฟู เมื่อน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ น้ำมันพืชค่ะ เลือกเมนูเค้กนะคะ เบอร์หก จากนั้นนะคะ ใส่ส่วนของไข่น้ำตาลและน้ำมันลงไปนะคะ จากนั้นนะคะ ใส่ส่วนของกล้วยลงไปค่ะ กลิ่นวานิลาเล็กน้อยนะคะ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะกดสตาร์ทเลยค่ะ เพื่อให้เครื่องทำงาน เครื่องก็จะทำการผสมนะคะ เมนูเค้กเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงยี่สิบนาทีนะคะ เราจะให้เครื่องเนี่ยทำงานไปห้านาทีนะคะสำหรับผสมส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นเดี๋ยวเราค่อยร่อนส่วนของของแห้งลงไปค่ะ หลังจากเครื่องเนี่ยทำงานไปแล้วนะคะ ประมาณห้านาที ก็จะหมุนเร็วๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะให้ร่อนแป้งลงไปเลยค่ะ เราสามารถใช้พายยางหรือพาย ซิลิโคนนะคะ ช่วยในการผสมได้นะคะ เพื่อที่ขนมเค้กของเราเนี่ย เพื่อที่เค้กกล้วยหอมของเราเนี่ย จะไม่มีผงแป้งขาวๆที่ขอบข้างๆนะคะ จากนั้นนะคะเราสามารถปิดฝานะคะ แล้วปล่อยให้เครื่องทำงานจนจบโปรแกรมได้เลยนะคะ ระยะเวลาก็อยู่ที่ประมาณ สองชั่วโมง สิบห้า นาทีนะคะ หลังจากใส่แป้งนะคะ เครื่องทำขนมปังบางเครื่องอาจจะมีฟังก์ชันให้ใส่ถั่วหรือเนื้อผลไม้เพิ่มนะคะ โดยเมื่อเครื่องทำงานไปสักระยะหนึ่งเนี่ยจะมีเสียงเตือนนะคะ เพื่อให้ใส่ถั่วนะคะ ถ้าใครจะใส่ถั่วเพิ่มนะคะก็ใส่ตอนนั้นนะคะ ตอนที่เครื่องมีเสียงเตือนนะคะ ถ้าใครไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ปิดฝาแล้วรอให้เครื่องทำงานจนจบโปรแกรมได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดฝาดูกันเลยนะคะ สุกแล้วนี่ นะ จากนั้นนะคะหาไม้แหลมจิ้มลงไปตรงกลางนะคะ เทสนี่เอาขึ้นมาแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรอนะคะสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ค่อยยก ออกจากเครื่องนะคะ เราค่อยๆเท เค้กออกนะคะ นี่ออกมาแล้ว ก็ นุ่มมากๆเลยนะคะ ร้อน โอเค เดี๋ยวเราพักให้เขาเย็นเล็กน้อยนะคะ แล้วค่อยเอาใบพัด อ่าของเครื่องทำขนมปังนะคะเขาจะมีใบพัดใช่ไหมคะ ใบพัดเนี่ยอยู่ในเค้ก เดี๋ยวเราพักให้เขาเย็นสนิทดีแล้วค่อยเอาใบพัดออกนะคะ ตอนนี้นะคะเค้กก็เซ็ตตัวอุ่นๆแล้วนะคะ ความนุ่มความเด้งนะคะ เดี๋ยวเรามาเอาใบพัดออกกันนะคะ ใบพัดเขาอยู่ในในนี้ เราจะต้องเอาออกนะคะ ใช้ตัวตะขอนะคะ ที่เขาแถมมากับเครื่องนะคะ เกี่ยวออกมาค่ะนะคะ การทำเค้กด้วยเครื่องทำขนมปังเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ แค่ใส่ทุกอย่างลงไปแล้วกดปุ่มค่ะ แล้วรอทาน แต่เราก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะว่าเค้กที่ทำด้วยเครื่องทำขนมปังเนี่ย บางทีเขาอาจจะมีความแน่นนะคะ ไม่นุ่มฟูได้มากเท่ากับเค้กที่เราทำด้านนอกนะคะ แต่เขาก็จะมีความนุ่มฟูอยู่นะคะ นะไม่ได้แน่นอะไรมากนะคะ นี่ให้ดูเนื้อ นะคะ ขอบเขาจะหนาๆแบบนี้ก็เป็นปกตินะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับเค้กกล้วยหอมด้วยเครื่องทำขนมปังค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะอ๋ออย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ วันนี้เปิ้ลลาไปก่อน สวัสดีค่ะ